เติมน้ำมันเรือแล้วจ้าแผนกเติมน้ำมัน <laughs> แผนกเติมน้ำมันของเรา บรรยากาศท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ
เรียนเร็วเถอะ
ฮะ
ตกไปฮะไม่เรียนเร็ว ทุกวันเนี่ยเพราะเครื่องถังเนี่ย
เติมน้ำมันเรือ
หายแล้ว
นี่ละจ้ะทางน้ำมัน ทางหนึ่งประมาณห้าจุดห้าแกลลอนเนาะจ้ะเนาะ
หกก็เติมได้
หกก็เติมได้ว่าสันว่า
มัน
แอมมันก็คือดีเนาะจ้ะเนาะ แอมมันก็คือดี แผนกเติมน้ำมันของเรา
สามสิบ
แล้วก็แผนกจ่ายเงินด้วยค่ะ
สามสิบเก้าบาท
<laughs> ไปจ่ายเงิน ขอใบเสร็จด้วยนะคะ บรรยากาศ ท่าเรือน้ำใสด้วยจ้ะ มีน้ำใสมีป่าพร้อมเดี๋ยวก่อนจะไปถ่ายป่าให้เบิ่ง ฮ้อนฮ้อนจ้ะ เขาเจ้าก็มีเก้าอี้เนาะจ้ะเนาะเก้าอี้ยามมื้อแลงกะ นั่งกินได้จ้ะนั่งดื่มได้ อุ้ยตะเวนบ่ทันได้ตกดินเด้อจ้ะเพราะมันสี่โมงแลง ตะเวนยังบ่ทันได้ตกดินเนาะจ้ะเนาะสี่โมงแลง นี่จ้ะ เรือเนาะ อุ้ยมีปลามีปลา ดู ปลาเนาะจ้ะเนาะ ปลาหลายเนาะจ้ะเนาะปลาแถวนี้หลาย แต่เขาบ่ให้ตกเด้อจ้ะเขาบ่ให้ตกอยู่แถวนี้ เพราะว่าไปถ่ายปลา อ่าเล่นน้ำสินะจ้ะไปถ่ายปลาเบิ่ง <laughs> ไปถ่ายเบิ่งปลาโอ้ยไปถ่ายปลาเล่นน้ำว่าซั่นว่า เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า จ้ะ มองเห็นปลาเนาะจ้ะเนาะ มองเห็นปลา เรือของพระเจ้า แต่ลำงามๆพู้นเรือมังกรจอดอยู่พู้นแดงๆลำสีแดงๆจอดอยู่ตรงนู้น บรรยากาศท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ สวยๆแดดๆเนาะจ้ะสี่โมงแลงนี่ สี่โมงแลงแดดแห้งแล้วจ้ะเนาะ บรรยากาศท่าเรือแต่เก่าคันตะเวนตกดินก็จะเห็นตะเวนเนาะจ้ะเนาะแต่อันนี้ตะเวนอยู่เทิงฟ้าสูงตะเวนสูง สี่โมงแลงร้อนแดดแห้งแล้วจ้ะ เติมน้ำมันคือเมื่อก่อนมีจั่งซั้นสองถังเนาะจ้ะ มีจั่งซั้นสองถังแล้วเราก็ล็อกพร้อม คันบ่ล็อกนี่ก็คือเสียเนาะจ้ะว่าเรืออยู่แถวแถวนี้น่ะก็เคยโดนแล้วเนาะเคยโดนมาแล้ว คันบ่ล็อกก็คือเสียเบิดจ้ะ นี่จ้ะ ร้อนแรง บรรยากาศ <laughs> ไปข้อแรก ร้อนอ้าวเนาะจ้ะ สวยๆ จ้า ร้อนแดดเนาะ ร้อนแดดร้อนแดด บรรยากาศท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศท่าเรือ จะมี หม้องให้นั่งดื่ม นี่จ้ะที่ก่อนเว้า ที่ก่อนเว้าเรื่องอ่า กระป๋องเนาะจ้ะนี่ เขาเจ้าสิเป็นกระป๋องรีไซเคิลเนาะจ้ะ กระป๋องรีไซเคิลเขาเจ้าจะเฮ็ดตะแกรงไว้จั่งซี้แล้วเราไปขายได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเป็นกะทิ้งขยะหม้องกระป๋องรีไซเคิลเนาะจ้ะเนาะ อีกหม้องหนึ่งก็สิเป็นถังขยะ นี่จ้ะ อืม อืมเพิ่นก็จม เพิ่นก็จมอ่าถังน้ำมันเอาใส่เรือเนาะจ้ะเนาะ จมถังน้ำมันแล้วก็ใส่เรือเราไว้ มีจั่งซั้นสองถังเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะอันนั้นก็คือเรือหมู่กอนล่ะจ้ะ มีจั่งซั้นสองถัง น้ำมันก็แพงอยู่เดะพู้นน่ะ น้ำมันก็สามสิบเก้าจุดศูนย์ห้าเนาะจ้ะเนาะ ห้าจุดห้าแกลลอนตอนนี้เจ็ดเหรียญกว่าเจ็ดเหรียญ ต่อแกลลอนกว่า จ้ะ อืมก็จะมีหม้อง ย่างขึ้นไปนี่ท่าเรือเนาะแต่ตอนนี้เรือเขาเจ้าจอดเต็มหมดหม้องนี้ เมื่อก่อนก็ห่าลางเที่ยก็จอดข้างข้างเพิ่นแล้วก็ขึ้น ขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ จะเห็นปลา เห็นปลาลอยอยู่ ปลาลอยอยู่ใต้ท้องเรือ <laughs> เรือเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ เรือเขาเจ้า เนาะจ้ะ บรรยากาศท่าเรือเนาะจ้ะ เรือเขาเจ้าจอดเต็ม อ่าเรือน้อยน้อยนี่สำหรับเรือใบเนาะจ้ะเนาะ อืม อืมจ้ะ ของเมื่อก่อนจอดบรรยากาศท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเอาถ่ายบรรยากาศท่าเรือให้เบิ่ง อันนี้เรือโรงแรมจ้ะนี่อันที่ขี่กายหน้าเกาะหมู่ก่อนนี่ เห็นปลาอยู่เดะ เมื่อกี้ปลาไปทางใด นี่จ้ะ เราก็ไต่ขึ้นไปนี่ค่ะ ปลาเมื่อกี้ปลาไปเล่นอยู่แถวไหนเนาะ ปลาไปเล่นอยู่แถวไหนเนาะ นี่จ้ะ เรือของเรา น้ำขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยน้ำก็ลงเนาะจ้ะเนาะ น้ำขึ้นแล้วก็น้ำก็ลง อันนี้ลูกบอลเลี้ยงๆนี่ไปทักกัน ลูกบอลเลี้ยงๆไว้ทักกันยามเพิ่นพัดไปพัดมา ลมแรงเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะบรรยากาศท่าเรือของเราเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศท่าเรือ โอเคค่ะ จะไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ ท่าเรือนะจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวท่าเรือ วิวจากท่าเรือนะจ๊ะ เป็นวิวสวยๆ เรือเขาเจ้ามันจะเรืองาม <laughs> เรือมังกรบ่มีหม้องจอดเลยมื้อนี้เรืออั่ง วิวท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ ชมวิวจากท่าเรือ ลมแล้วจ้ะลมแรงเติบ